ร้าน My Nickname พี่ถุงแป้งค่ะ
My name is อรรถพงษ์เกตทองคำ My name พี่โฟกัสครับ
น้องๆคะวันนี้เรามาเข้าค่ายอะไรกันคะ สนุกไหมเอ่ย
อันนี้ช่วงค่ำมีกิจกรรมอะไรครับพี่แป้ง
เดี๋ยวนะคะเรานะคะจะมีการแสดงค่ะสุดปังนะคะ เปิดงานค่ะ มาไกลเลยนะคะมาจากจังหวัดอะไรคะ
การแสดงนี้นะครับจัดเตรียมมาจากจังหวัดพัทลุงครับมีการฝึกซ้อมอยู่เป็นเวลาเรมเดือนเลยนะพี่แป้ง
ใช่ค่ะ แต่ละคนนะคะดังกว่าณเดชน์กับยาย่าอีกค่ะทุกคนชอบจัสตินบีเบอร์ค่ะคือแบบ ชื่อคณะอะไรคะพี่กัน
ชื่อคณะศรีธัญญาโชว์ครับพี่แป้ง เราจะคุ้นหูกับชื่อนี้บ่อยเนาะเพราะว่าเวลามีงานก็จะเรียกใช้คณะนี้ตลอดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ชุดการแสดงก็ไม่ว่าจะพิธีเปิดที่ไหนนะคะ ก็จะเป็นชุดนี้ถูกต้องไหมคะปังไหมคะทุกคน ชุดการแสดงนี้นะคะ ชื่อว่ากินนารีไล่ค่ะ ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
พร้อมที่จะรับชมการแสดงแล้วยังครับ
พี่แป้งนักแสดงออกจากรูไหนคะ จะออกจากรูไหนลูก
ทุกรูเลยค่ะ
ออกบอกว่าได้ทุกรู
โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเชิญทุกคนรับชมรับฟังในวันนี้ค่ะ
Okay. Sorry. We're going to start again in just a moment. I want to say a few things. Does everybody like this resort? Stop mine. Stop resort mine. Do you like the food? Yes. Do you like the staff? Yes. The staff is wonderful. Yes. The resort is wonderful. So everybody, please say thank you to the staff. And thank you very much. You did excellent, excellent, excellent job. Wonderful.
บินมาแล้ว ตัวเองล่ะ ตัวเองล่ะ <laughs>
ไปดูใน YouTube นะ จักรวัฒน์ เพชรเรือง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ บรรยากาศของงาน English Camp นะครับ ก็จะสนุกสนานกันตามภาษา นักศึกษานักเรียนนะครับ